อยู่ราชประสงค์ครับ นี่อยู่หน้าแมคโดนัลล์
และหนึ่งชั่วโมงนะครับเริ่มเที่ยง นะครับจะมีแถลงการรัฐมนตรี direct action นะครับพอบ่ายโมงก็จะมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมพอจบเสร็จปุ๊บก็จะว่างพอบ่ายสองก็จะหนึ่งกิจกรรมแล้วก็ว่างบ่ายสามก็อีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็ว่างก็จะเป็นแบบนี้ฮะจนจนทุ่ม จนหกโมงจนแดดแดดแดด
กิจกรรมที่ว่านั้นมันเป็นการ
เอ่อเป็นเป็นเป็น direct action เป็น direct action
อาทิพอจะยกตัวอย่าง
เอ่อ เช่นเช่นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูไม่ดี ไม่ดูไม่ดีเดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขอกำหนดการน้องเขาทีนี่ขอกำหนดการตรงนี้นะครับใครอยากนักขอเฉพาะนักข่าวนะครับคนอื่นห้ามนะมันไม่พอ ขอนักข่าวขอนักข่าวตำรวจได้นักข่าวได้แจ้งสถานะ เอานักข่าวนักข่าวนะ ฮะ ใคร
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้
ที่ขอชุด
ให้ไม่ได้ มาเอง ไม่มีใครจ้าง
อ่า
ไม่มีเงิน
ประเด็นสุเทพตั้งศาล ศาลประชาชน
อ่ะของใคร
พอไหมอ่ะ
นี่คือบรรยากาศใน หน้าแม็กครับ
เดี๋ยวหนูขอถ่ายภาพ
ก็ประชาชนแสดงเยอะๆครับ
อุตส่าห์จะแกล้งหน่อยเนี่ย
สวัสดีครับ นี่มาเอามานานยังครับท่าน
มานานแล้วค่ะ
ครับวันนี้มาให้กำลังใจนายก
ค่ะ
อ๋อนี่ดังกว่านกหวีดนะเนี่ย
ดังแน่นอน
โอ้โหเยี่ยมนะครับ
วันที่สิบสามสมุทรปราการแจกกระดิ่งค่ะ
โอ้โห
เสื้อด้วยกระดิ่งด้วย
ครับโอ้สุดยอดแล้วครับผม นี่น่ารักมากน่ารักมาก
สามเชิญสมุทรปราการค่ะ
ครับ
เนี่ยสิบสามไปนะสมุทรปราการ
นี่ดังดังกว่านกหวีดครับกระดิ่งครับ
เรียกไฟออกมา
โอ้โห สุดยอด เป็นไอเดียดีมากครับเนี่ยเราดังกว่า <laughs> นกหวีด สุดยอด
กบมค่ะ
บรรยากาศของแสดงนะครับ
สมุทรปราการค่ะ
สวัสดีครับ หอมปากหอมคอครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆ